ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กเธอเรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วชมเป็นกิจกรรมชมครับการกลับมาชมของชุดชุดหนึ่งชมก็นะครับเป็นชุดที่แบบว่ามีคนเรียกร้องกันเยอะชมมันก็เลยกลับมาชมก็แล้วก็มีกิจกรรม มีกิจกรรมชมเติมเพื่อรับพิมพ์เขียวของชุดนี้ชมครับก็ไปดูคลิปกันเลยชม ก็กิจกรรมชมขอเริ่มจากพิมพ์เขียวก่อนแล้วกันชมนี่กิจกรรม3วันโอ้โหพิมพ์เขียวชมเยอะมากเรียงกันแบบ เรียงกันเลยชมคือเติมเราได้พิมพ์ได้ของเลยชมครับคือเติมคือใครที่เติมไปก่อนนี่เสียใจแย่ชมมาเติมตอนนี้คือได้หมดแบบได้เยอะมากชมครับกิจกรรมนี้ชมเพียง3วันเท่านั้นเติมครบรับพิมพ์เขียวชมมาอีกแล้ว กิจกรรมเติมรับพิมพ์เขียว แต่ที่ต่างจากเดิมคือแพงมากชมเมื่อก่อนเติมแค่ ไง1เพชร9เพชร19เพชรชมเดี๋ยวนี้คือแบบแล้วก็49เพชรแล้วเดี๋ยวนี้คือแบบขึ้นไป699เพชรชม โอ้พระเจ้าสุดยอดมากชมต้องเติมถึง699เพชรชมถึงจะได้พิมพ์เขียวนี้ชม1อันชมแสดงว่าพิมพ์เขียวนี้น่าจะออกยากน่าดูชมก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่23จนถึงวันที่25ชมกิจกรรมนี้แต่ไม่เสียเพชรชมครับเติม699เพชรหรือ700นะชม700เพชรนะชมครับไม่เสียแม้แต่เพชรเดียวชมคือเติมมาเราก็จะได้เพชรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยแล้วเราก็จะได้พิมพ์เขียวด้วยชมเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเอ้ยจะเติมชมครับเพชรชมเพื่อสุ่มกิจกรรม ที่กลับมาชมก็คือเติมตอนนี้ชมคุ้มเพราะว่าได้พิมพ์เขียวด้วยแล้วก็คือได้แบบว่าได้สุ่มกิจกรรมได้เพชรไปสุ่มกิจกรรมด้วยชมก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากชมพิมพ์เขียวชมเติมปั๊บรับพิมพ์เขียวชมเริ่มแต่23ถึง25นะครับชมส่วนกิจกรรมที่เข้ามากับกิจกรรมพิมพ์เขียวนี้ก็คือกิจกรรมตู้ EVO นี่แหละชมนี่แต่ไม่สามารถใช้ตัว EVO ได้ชมก็คือเป็นกิจกรรมชุดนี้เลยชม เป็นชุด EVO นี้ชมถามว่าชุดนี้มีอะไรเด่นครับพี่คือ พี่ไม่แน่ใจว่าชุดนี้คืออะไรเด่นนะ ไม่แน่ใจว่าเขาชอบอะไรในชุดนี้กันน่าจะเป็นหัวชมนะ ถ้าที่ดูน่าจะเป็นหัวแต่ผมว่าหัวขาวสวยกว่านะแต่ผมว่าหูมันยาวไปหน่อยชมก็ จะมีหัวที่สูงสุดเลยก็คือจะเป็นหัวแดงนี่ชมแต่ว่าหลักๆพี่ไม่แน่ใจนี่ใครรู้คอมเมนต์บอกนิดนึงชม ลองมาก็เป็นหัวขาวแต่พี่ว่าหัวขาวสวยกว่าชมก็หัวขาวชมใช้หินหัวแดงใช้หิน7ก้อนชมแล้วก็พิมพ์เขียว3อันผู้หญิงก็เหมือนกันหิน7ก้อนพิมพ์เขียว3อัน หัวขาวชมใช้หิน5ก้อนชมพิมพ์เขียว2อันชม คาตานะชมหิน5ก้อนพิมพ์เขียว2อันชมก็คือแบบว่า มีคาตานะด้วยชมกิจกรรมนี้ก็จะเป็นคาตานะ เหมือนจะเป็นกีบกุหลาบชมเมื่อก่อนผมนึกว่าเลือดชมก็เลยเรียกคาตานะเลือดชมก็คือเป็นคาตานะ1อันชมก็คือว่าเป็นกิจกรรมที่การกลับมาของคาตานะซึ่งคาตานะนี้เคยกลับมาในกิจกรรมแบบอื่นด้วยชมคือเคยกลับมาบ่อยสีขาวที่เป็นผู้หญิงชมแต่ผมไม่เป็นสีขาวชมก็หิน5ก้อนแล้วก็พิมพ์เขียว2อันชมส่วนอันสุดท้ายอันที่ถูกที่สุดชมก็คือหิน3ก้อนพิมพ์เขียว1อันชมตัวผู้ชายก็ค่อนข้างสวยนะแขนมันเป็นรอยแบบเหมือนมีไอขึ้นชม โอเคต่อคุณผู้ชมเมื่อกี้ลูกพี่โทรมาคุณผู้ชมเรื่องงานนะครับก็เลยคุยกันเรื่องงานไปแล้วคุณผู้ชมครับก็ อันนี้คือพิมพ์เขียวอื่นก็ยังมีอยู่คุณผู้ชมก็นี่นะคุณผู้ชมครับก็เป็นชุดผู้ชายคุณผู้ชมแบบเอ้ยชุดล่างสุดคุณผู้ชมก็จะเป็นอันนี้นะคุณผู้ชม ก็สวยอยู่นะคุณผู้ชมครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าชุดเนี้ย อันนี้ไม่รู้จริงๆนะคือแบบไม่รู้จริงๆว่าชุดเนี้ยคือเขาอยากได้อะไรกันคุณผู้ชมผมไม่แน่ใจอันนี้คือเป็นชุดที่ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกันคุณผู้ชมในชุดเนี้ยคือแต่ถ้าถามผมคุณผู้ชมหลักๆที่ดูน่าสนใจนอกจากคาตานะก็ไม่มีอะไรนะมีคาตานะตัวนี้คุณผู้ชมที่ว่าดูน่าสนใจสุดคุณผู้ชมก็คือ พิมพ์เขียว2คุณผู้ชมแล้วก็หิน5ก้อนคุณผู้ชมก็ ไม่แน่ใจว่าตู้นี้เขาสุ่มเอาอะไรกันคุณผู้ชมแต่ผมไม่สุ่มนะเพราะว่าคืออย่างแรกเลยผมไม่อยากได้ชุดอย่างที่2คือคาตานะผมก็ไม่อยากได้ผมมีเยอะแล้วคุณผู้ชมผมแค่มารีวิวเฉยๆว่ากิจกรรมนี้อยู่7วันคุณผู้ชมใช้เพชรเท่านั้นคุณผู้ชมไม่สามารถใช้เงินในการสุ่มได้คุณผู้ชมก็นะครับใครที่แบบว่าเป็นสายเติมคุณผู้ชมก็เติมแล้วก็ได้พิมพ์เขียวแล้วก็สุ่มได้ด้วยคุณผู้ชมครับแถมมันไม่มีข้างๆเหมือนพวกกิจกรรมเนี้ยเห็นป่ะถ้าเกิดเป็นตู้หลักอ่ะ80 ครั้งมันยังได้พิมพ์เขียวคุณผู้ชมแต่อันเนี้ยคือมันไม่มีคุณผู้ชมไม่มีเหมือนตู้หลักคุณผู้ชมก็ ใครที่แบบว่าชื่นชอบอะไรในชุดนี้ก็ลองสุ่มดูเหมือนกันแล้วใครรู้ว่าเขาคิดอะไรในตู้นี้คุณผู้ชมก็คอมเมนต์บอกนิดนึงพี่อยากรู้เขาคิดอะไรกันนะครับ อันนี้อะไรนี้สกาคุณผู้ชมโอเคก็นี่ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาคุณผู้ชมเป็นกิจกรรมสายเติมคุณผู้ชมผมก็มารีวิวคุณผู้ชมก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ผมจะรีวิวกิจกรรมสายฟรีให้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ